องค์พระแม่ แห่งแผ่นดินปริ่นสยาม ทั่วเขตคาม ทรงรังสรรค์พลันสดใส สิทธิสตรีป่ารักน้ำนำสุขใจ ศิลปาชีพเกริกไกรให้ชีวิน น้อมอัญเชิญพรเทวันทุกชั้นฟ้า มวลฤทธา ทั่วเมืองแมนรอบแคว้นถิ่น จิตจงรักภักดีแสนทั่วแผ่นดิน ถวายพระพร ก้องธรณินทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายนพดลปิยตภูมิ ผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน